อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องกรออนทัวร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ทำข้าวผัดกันนะครับ
ข้าวผัดอะไรครับ
ข้าวผัดกุ้งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะหั่นแครอท
มีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
แครอทแล้วก็ ไส้กรอกครับแล้วก็ไข่
ไข่ ส่วนกุ้งแม่กำลัง
ไปซื้อนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับ แม่กำลังละลายกุ้งอยู่ อ่ะ ตอนนี้ก่อนหั่นแครอทรอเลยครับ อืม แข็งใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้นะครับมันคือมีดเด็กใช้อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้สำหรับเด็กผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะ
ไม่ ไม่อันตรายใช่ไหมครับ
ไม่อันตรายนะครับ
โอเคครับ
สับโดนนี้แบบนี้ไม่อันตราย
ครับ
เอาไว้เล่นเล่นได้
ใช้สำหรับเด็กครับ
โห
ระวังโดนมือตัวเอง โอเค แบบนั้นแหละ โอ้ เก่งมาก เก่งมากครับ หั่นครึ่งอีก โอเค
อันนี้นะครับแครอทที่เราหั่นเสร็จแล้วแล้วก็จะมา
ไหนครับโชว์หน่อยครับ ไหนโชว์หน่อยครับ โชว์แครอท โอเค
แล้วก็จะมาหั่นไส้กรอกพวกนี้กันนะครับจะหั่นแบบนี้เลย
โอเค เอาเลยครับ อืม
ตอนนี้เราหั่นไส้กรอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอกไข่กันนะครับนี
นี่่ โอเค
อันนี้นะครับเราจะมากินได้แต่ยังรอก่อนนะครับเราตอกไข่แล้วรอกุ้งก่อน
โอเคครับ ครับ
ครับ
ได้แล้วลูก ว้าวไม่เป็นไร
อืม รอเต็มเสื้อเลย
ไม่เป็นไรครับ <laughs>
อุ้ย นี้เรานะครับตอกตอกตอกไข่เสร็จแล้ว
แล้วก็เมื่อกี้ทำไม ไข่ทำไม ไข่กระเด็นใส่
ไข่เรือ
ใส่เสื้อกับกางเกงเลยต้องมาเปลี่ยนเสื้อใช่ไหมครับ นี่ไข่ของเรา ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำ
ไข่แครอทใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ต่อไปเราจะมาทำการแกะกุ้งกัน มเย่
คนไข่ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่า
มีอะไรบ้าง
น้องๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ส่วนผสม
โอเคอันนี้อะไรครับ
กุ้งและนี่คือน้ำมันกุ้งนะครับไส้กรอกชีส
อะไรอีกครับ
ไข่
ไข่ครับ
ไส้กรอก
แครอทครับ
แครอท
<laughs> แล้วก็
ข้าวสวย
ข้าวสวยอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดกันเลยใช่ไหมครับเชฟครับ
ใจ วันนี้เราใส่มะพร้าวน้ำมันมะพร้าวด้วยกันครับแต่วันนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันอย่างอื่นนะครับเราใช้อันนี้
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มผัดกันเลยไหมครับ
ครับ
ครับแล้วเครื่องปรุงมีอะไรบ้างแม็กกี้แล้วก็น้ำตาลโอเคเริ่มกันเลย
แม็กกี้ เทน้ำมันไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้เราเข้าเทข้าว
ไม่ใช่เราเดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนก่อนครับ ใส่เลยครับ
ใส่สูงๆ
ไม่ใส่ต่ำๆมันไม่ร้อนลูก
อืม
เราจะทำการใส่ไส้กรอกกันนะครับเอาแม่ถือให้ ใส่เลยครับ
โอ้
เบาๆลูกเบาๆหย่อนเบาๆเบาๆโอเค เบาๆครับโอเคพอยัง
ใส่หมดแล้ว
ไม่ต้องใส่หมดเลยเหรอครับ เอ
เฮ้ย
เอ
เริ่มเลยค่ะ
ว้าวน่ากินจังเลยครับ
ตอนนี้ข้าวเราก็เป็นแบบนี้นะครับแต่กุ้งยังไม่สุกเลย
ไปแบบไหนครับ ครับ ตอนนี้ก็ปรุงด้วยน้ำตาลนะครับ
แล้วนะ
โอเค
ไปหนึ่ง
โรยโรยไปให้ทั่วข้าวโอเค อืมข้าวผัดก่อนตอนนี้น่ากินมากเลยครับ
จะบอกแล้วก่อนทำอร่อยแต่ไม่ลองชิมเลยอร่อยหรือไม่อร่อย
ได้เลยครับ
อันนี้นะครับข้าวผัดของน้องกร
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ก็เสร็จแล้วนะคะ
รสชาติเป็นไงครับเชฟ
หวานเจี๊ยบอร่อย
หวานเจี๊ยบด้วยเหรอ
อร่อยมาก
อร่อยมากอ่าไหนดูสิ โอ้น่ากินสุดๆเลยครับอ่า เยี่ยม
ถ้าชอบคลิปก่อนกดกดกระดิ่งกด subscribe แล้วกด
กดติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็ติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องกรออนทัวร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย